ชุดนี้ 2,000 นี่ผู้ชม
เน็ตค้างบ่อยเหรอคะ
อยู่ข้างหลังแล้วล่ะ
ท่านอื่นค้างไหมคะ
นะครับผู้ชมต่อไปเป็นการแข่งขันตะกร้อรอบชิงชนะเลิศประเภทกอไก่
แต่ยังไม่มีท่านอื่นบอกค้างอะค่ะ พี่ลอง
ของทีมสโมสรราชนาวี
ปิดเครื่องแล้วเข้าใหม่ดูนะคะ
หรือว่าเคหมูหยองนะครับ
ท่านอื่นเน็ตค้างไหมคะเน็ตกระตุกไหม
รายนามผู้เล่นหมายเลข1อาสาสมัครทหารพราน มานพฟุ่มเฟือย ผู้เล่นหมายเลข3อาสาสมัครทหารพรานชัดชัยยิ่งกล้า หมายเลข4อาสาสมัครทหารพรานโสพลวิทย์ศักดิ์ศิลา ผู้เล่นหมายเลข5อาสาสมัครทหารพรานณัฐพลใหญ่บัว
ไม่ค้าง
หมายเลข 6 จ่าโท
นะคะ สัญญาณชัดดี
นรชัยชุมบุญสม
พี่คะพี่คนที่เมื่อกี้บอกว่าเน็ตค้างพี่ลองปิดเครื่องนะคะ
นี่นักกีฬาทีมชาติผู้ชมในหลง ในคู่ผมเลยเนี่ย
ลองบูตเครื่องใหม่อะค่ะ
ผู้เล่นหมายเลข
สวัสดีนะคะโจโจ้ประยุทธ์นุ่มอ่อนนะคะพี่โจ้
7 จ่า สิบเอกธนกรโถทอง
ทำไมถึงไม่ตามเอ็มมา
ผู้เล่นหมายเลข 8ปนพ
พี่รุนมาคนเดียว
ทองเปาะ นี่มารวมทีมกับราชนาวีครับจากท่าเรือผู้ชมฮะวอม
พี่ลอง ปิดเครื่องเช็คนะคะ restart เครื่องใหม่นะคะ พอดีท่านอื่นไม่ค้างอะค่ะพี่
โอ้ชุดนี้ก็ มีโอกาสนะผู้ชมนะ รักใคร ชอบใครก็เชียร์ได้เลย เอาละตอนนี้ท่านนายกเดินทางมาใกล้จะถึงยังครับ100ไหวไหมหลง300ยิ้มมึงก็ยิ้มอย่างเดียวละพร้อม ตบมือสักครั้งครับเริ่ม ทำการแข่งขัน ลูกยอดลูกละ300โอ้โหผู้ชมเอ้ยเดชะบุญ10 ลูก 3,000เอาไว้ตอนนี้ท่านสสมาก่อนผู้ชมอย่างท่านนายกจิรวัฒน์สะสมทรัพย์คุณวิลาสินีสะสมทรัพย์พร้อมด้วยครอบครัวแล้วก็ คณะในองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมผู้ชมตอนนี้ท่านก็จะมา มอบรางวัลแล้วก็เป็นประธานจัดการแข่งขันนะครับสำหรับท่านนายก จิรวัฒน์ท่านสสสุภโชค แล้วก็สจธนกิจ เอาละครับท่านกำนันพิชัยจรดลครับอดรนทนไม่ไหวเขาบอก300มันน้อยไปครับเพิ่มไปอีก200 บาทให้เต็ม500ตบมือครับลูกละ500ตลอดรายการ โอ้โหทีนี้ละมึง เอาไว้เอาไว้ ลูกละ500 บาท
ลูกยอดลูกละ 500 ตลอดรายการนะคะ
โอ้โหวันนี้ แฟนๆไลฟ์สดที่ชมไลฟ์สดเป็นไงครับวัดบางช้างเหนือจัดทีมต้องให้โลกจำผู้ชมลูกละ500 บาท ลูกยอดลูกข้างบนนะครับ เอาละครับตอนนี้500มันน้อยไประดับท่านสสสุประโชคมานั่งเพิ่มไปอีก500เป็นลูกละ 1,000 บาทปรบมือ โอ้ พวกมึงไม่ต้องเตะเข้ารูใหญ่หรอกเว้ยมึงเตะเข้าลูกยอด7 ลูกคนละพันเลิก
เปลี่ยนทีม เตะก่อน
ไอเอ็มมึงถอยไปไม่เกี่ยวตำรวจถอยไป โอ้โหลาดนาวีเว้ยโอ้โหวันนี้เว้ย เฮ้ย เอาละวะ ลูกยอดลูกละ 1,000 โอ้โห
ตำรวจขอลงก่อน
ละเอียด ละเอียดผมบอกให้มีโอกาสมีโอกาสเชื่อผมนะครับท่านสสพอเงินเยอะแล้วมันตกใจ มันจะไม่เข้าอ่ะเคยดู ขยับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผู้ชมองค์หลวงปู่จ้อยบุรพาจารย์องค์เก่าองค์ใหม่นะช่วยปัดเป่าให้ราชนาวีเข้าตัก
พี่เจ ไอ้สุพจน์บอกว่าโอ้ยเสียดายยังไม่ได้มา
16 ลูกพอ โอมเพียง
มีทุกปีมีทุกปีวัดบางช้างเหนือเป็น
ลูกที่หนึ่ง ดอม โอ้โหลูกละพัน
ประเภทกอนะคะทุกปีนะคะแบบนี้นะคะ
เองจะไปหาที่ไหนก็ไม่ได้ลูกละพันในหลงบอกเลยนี่มันอัดฉีดดีที่สุดในเมืองมนุษย์เลยนะหลงวัดบางช้างเหนือนี่บอกไว้เลย15
ลูกยอดลูกละพันตลอดรายการนะคะ
แต้ม95 2 นาทีครึ่งโอ้โหผู้ชมเอ้ย
ไหลเต็ม
15 แต้มโอ้โหวันนี้ผู้ชมทำไมมันเยอะกันอย่างนี้ไหลเต็ม
ไหลเต็ม
ลูกยอดใครจะได้เป็นคนแรก ลูกละ 1,000 บาทโอ้กำนันพิชัยรวมท่านสส15 แต้มแล้วก็รวมท่านสจครับ3 คน 1,000 บาทรับหน้าที่เอาละว่าเดี๋ยวมีเพิ่มมีเติม
วันนี้ อัดฉีดระเบิดระเบ้อเลยนะคะอัดฉีด
เดี๋ยวรอท่านนายกก่อนเดี๋ยวเสียหนึ่งมาผู้ชม15 แต้ม
ไหลเต็ม
เอาละครับเต็มผู้เล่นหมายเลข4มาดูมาชมวันนี้นะถือว่าคืนกำไร
อัดฉีดแทบจะไม่มีที่ไหนแล้วนะคะที่เป็นแบบนี้ที่เยอะขนาดนี้นะคะ
ย้อนหลังให้กับคนดูนะผู้ชมนะ ท่านสสสุภโชคโอ้โหวันนี้
ลูกยอดลูกละ 1,000 ตลอดรายการค่ะ
ข้ามมาฝั่งนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้ผู้จัดแล้วก็มามอบลูกยอดเพิ่มไปอีก500เป็น 1,000 บาท140โอ้โหเชื่อผมนะครับลูกยอดไม่ได้กินง่ายเหมือนอย่างที่คิดผู้ชม เอาละตั้งโค้ง20ไหล15 แต้มปีกายลูกละ 2,000 3,000ผู้ชม
สวัสดีค่ะคุณสวัสดิ์
แต่ละคณะ ไหล15เอาไว้เอาไว้จะเอาแต้มหรือจะเอาลูกยอดไหลเต็ม
ไหลเต็ม ไหลเต็ม
เลือกเอาเลยนะเลือกเอาเลยนะหลงนะ ไฟบวก25โอ้หน้าเข้าผู้ชม นี่ถ้าไม่ได้7 ลูกถือว่าไม่ไหวนะพี่เคนะคนละพัน7 ลูกคนละพันไม่ยากไม่ยากรวมรางวีรางวัลต่างหาก ได้ไว้ลงไว้ เวลาคืบคานไปแล้วตอนนี้4 นาทีผ่าน4 รอบเอาไว้นดไว้ขอหน่อย ยอดยอดยอดใครจะทำใครจะทำโค้ง20มีพวงมาลัยอยู่ข้างบนนะหลงเห็นไหมน้องหลงพับเพียบวง
สวัสดีนะคะคุณมนัสฟุ่มเฟือยนะคะ
เอาละตั้ง โค้ยดูเบอร์3ผู้ชมความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ลุยเลยไว้หลง15 คะแนนบอกเลยหลงไว้ความพยายามไม่เคยทำลายใคร ไล่15มาร์คมาร์คมาร์ค แปลกลับไปในหลง ข้างบวกมือ โขงหลัง20ลูกละ 1,000 บาทลูกละ 1,000 บาทโอ้โหผู้ชมประกาศลูกละ 1,000 มาหลายคืนแล้ว15 แต้ม5 นาทีผ่าน225เอาละครับนมัสการครับพระเดชพระคุณสัมมาเนรพระภิกษุนั่งได้เลยครับนั่งได้เลยหลวงพี่ครับ ไฟ เปล่าโอ้ยหลงไว้5 นาทีไม่ได้ลูกนี่ถือว่าแย่นะหลงนะ
โอ้
โอ้โหลูกยอดลูกละพันนิดไม่มีนะผู้ชม
มาถึงแล้ว
วัดบางช้างเหนือ
เรียกไปฉันข้าวก่อน
เอาละช้าไปช้าไป
ในครัว ไปฉันข้าวในครัวก่อน
ค่อยๆแม่ไอ้นดไว้โอ้ลูกยอด5 ลูกนี่ก็คุ้มแล้วนะ10 คะแนนในหลง5 รอบครึ่ง5 นาทีครึ่งดูสิว่า ลงเข้าหน่อยท่านสสอยากเสียตังค์ ท่านสสอยากเสียตังค์ครับแปะ เอ้ยลงไว้เอาหน่อย25เชื่อผมครับท่านสสมันจะเข้าลูกยอดนะมันเข้ารูใหญ่ดักไว้ก่อนเชื่อผม
สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมทั้ง 250 ท่านด้วยนะคะ
เฮ้อดู เอาละคง
คะแนนตอนนี้ 295
ดัง ไฟบวง25ลมก็มา
เดี๋ยวคณะต่อจากสโมสรราชนาวีเป็นสโมสรสำนักงานตำรวจนะคะ
เอาละช้าไป โค้ง20 แต้มใจเย็นไว้ลองไว้ดอมใจเย็นไว้ดอมไว้ เอาละช้าไปไอ้เบอร์3มึงให้เกียรติสถานที่หน่อยอย่าดึงกางเกงขึ้นไปใหญ่ไว้มึงดึงลงมาหน่อยแม่ทำเป็นนักฟุตบอลนครปฐมทาคุยโตะเลยมึงข้ามกลับไปอีก
เหมือนไหม
ไปกลับไปยอด ข้างบวงโอ้โห
แต่สีผิวไม่ได้
ดูสิครับจะเสียตังค์ไหมเนี่ยท่านสส ลูกละ500เนี่ย เอาไปกลับไปดง บาด เกือบ5 ลูกเร็ว5 ลูก400เอาละขนหลังกลับมาโอ้โหน่าเสียดายเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ ตั้งมา เอาละช้าไปเยี่ยม15 แต้ม ดูสิว่าวันนี้ราชนาวีจะมีโอกาส กดเข้าไปสักกี่ใบครับลูกยอด กำนันพิชัยสส ธนกิจท่านสจนะครับธนกิจสส เอาละสุภโชค3 คนรวมพลัง เอาละตั้ง25 7 นาทีครึ่ง395แม่ผู้ชม395ไฟบวง25 ทำเป็นเล่นไปนะผู้ชม
โอ้ เห็น
เผลอๆจะบวยด้วยแล้วก็ลูกยอดมาแล้วจ้า
ผู้เล่นของสโมสร
โอ้โห ถูกอกพระเดชพระคุณครับท่านสส1,000 บาทลูกแรกผ่านไป เอาละตั้ง
วันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะสโมสรสำนักงานตำรวจนะคะ
ไหลกันไป 15 ผมบอกนะผู้ชม
วันนี้จัดชุดใหญ่มาเลยนะคะ
กีฬาทุกประเภท
ชุดใหญ่สุดเลยนะคะ
ถ้าบวกเข้าได้ทีนี้ละผมบอกให้ละเอียด
ชุดงานถ้วยพระราชทานมาเลยค่ะ สนุกแน่เลยค่ะวันนี้
ตามมาไว้ 15คะแนน เอาละ8 นาทีเข้าลูกยอดไป1ลูก
ตอนนี้ 435
8 4 3 2 8 5 40ลง40 นาที5ลูกต้องได้ นะพี่เคนะผมเฉลี่ย8นาทีเลย เอาเลยละ จับต้นชนปลายให้ดี
สวัสดีคุณสนั่นงามยิ่งยวดนะคะ
ไฟเปล่าโดน เอาละช้าไว้เลือกเอาเลยไว้เอาราคาไหนลงแต่กับไป โค้งแวบ ลอยไว้ลอยไว้ ฮึด บอกเลยผู้ชมนักกีฬาชุดนี้รูใหญ่ไม่เป็นผลแล้วครับตอนนี้นะแหวบ25เอาละตั้งไม่แน่นะครับทีมที่ได้บวยอาจจะได้เงินประมาณ
สวัสดีค่ะสายเลือดนักสู้นะคะ
25,000 ใครจะไปรู้ เอาละตั้งโค้งค่อยๆแปรกลับไปอุ่น เอาละ7 ตั้ง
สวัสดีค่ะน้องโอพีรพงศ์
ไฟบวงยอด ไฟบวงอึ๊บ ลอยไว้มาร์กลอยไว้ ไหลกลับไป15คะแนนครับเข้าแดง9นาทีผ่าน9นาที450ขออีก5ใบ อีก5ใบ มาไว้มาร์กไว้ อย่าไปทอดอย่าไปจอดอึ๊บลอยไว้ลอยไว้ ค่อยๆโอ้คนดูวันนี้ถือว่าเป็นคืนสุดท้ายของวัดบางช้างเหนือระดับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้นำ วันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้นะครับ20ถือว่าเป็นภาพที่น่าชื่นชมน่ายินดีแทนผู้จัดนะผู้ชมนะโดยท่านกำนันสารโรจน์กุลคองครับเจ้าของพื้นที่ท่านสจธนกิจทวีกินถนอม ลุย
โอ้ยบ่วงหนี
ร่วมด้วยช่วยกัน
บ่วงหนีแล้ว
โอ้โหลมเริ่มจะมาช่วยท่านสสแล้วครับ ไป ลอยหน่อยหนี ลงเอาไว้
มันหนีแล้วอ่ะ
สบายนะทีนี้ ยอดก็ไม่ได้บวยก็บวยเอ้า
แชร์แล้วขอบคุณค่ะ ใครยังไม่ได้แชร์รบกวนแชร์ให้ด้วยนะคะ
15 แต้ม 10 นาทีผ่าน465 465 ผ่านไป
ใครที่ยังไม่ได้แชร์รบกวนแชร์ให้
ข้างยกมือได้แต้ม
เพจโฆษกบ้านลาดด้วยนะ
เอาไว้ลงไว้ ติดตามครับผู้ชมนะในไลฟ์สดเพจโฆษกบ้านลาดถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์โอ้โหมาร์กไว้หน้าเข้าหน้าเข้า ขยับขยื่นฝากไปด้วยนะผู้ชมนะผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดนครปฐมอาจจะอยู่คนละเขตข้ามเขตยังไงก็นครปฐมด้วยกันนะผู้ชมนะช่วงนี้การันตีได้เลยผู้ชมเดี๋ยวก็มาผู้ชมตอนนี้ ตอนนี้ท่านสสรับหน้าเสือท่านกำนันพิชัยเจริญดลรับหน้าเสือสจทวีดูสิว่าลูกยอดโอ้โหขยับ
ไม่ยืนไม่ยืน
หลงไว้ลูกเดียวมันจักกะจี้ไว้หลงไว้
ไฟบ่วงเต็ม
11 นาทีผ่านไฟบ่วงเต็ม คณะต่อไป แชมป์เก่าเมื่อปีกายครับ สโมสรสำนักงานตำรวจแห่งชาติของหลัง
แชร์แล้วจะน่ารักที่สุด
ทีมของท่านพลตำรวจโท สมประสงค์เย็นท้วม ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2หรือว่าบิ๊กเปียผู้ชมไหล
แชร์แล้ว ใครแชร์ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
เอาละว่า เอาละรู้จักมักจีกับเสียหนึ่งหรือว่าท่านนายกธีรวัฒน์เป็นอย่างดีผู้ชม
ดีมากค่ะแชร์แล้วคุณโจโจ้นะคะ
บิ๊กเปีย 15ไฟอ้วกมือลุยลุยลุย
เดี๋ยวพาไปตกปลาค่ะ
ขอใบหนึ่งก่อนจ้า
โอ้โหลม
ใบก่อนจ้า
ดูลมดิ
เอาละตั้ง เอวไก่ละไก่ละ11 นาทีเสร็จได้ทั้งรางวัล ได้ทั้งสตุ้งสตังครับวันนี้เราแบ่งปันกันไป
เก็บเก็บ
นักตะกร้อลูกยอดลูกละพัน ลูกยอดนะครับลูกละ 1,000 บาทเอาละช้าไปไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆ เยี่ยมโอ้ลมโอ้
อุ้ยลมแรงค่ะวันนี้
ย แม่มาอยู่คืนนี้ไว้ลงไว้ประเภทกอ ดีแต่กับไปนดโค้งเชียร์เข้าลูกยอดอย่างเดียวมันไม่เข้าสิครับ
งานมี 6 คืนนะคะ
มันไม่เข้าสิครับ
มีลมอยู่ 2 คืน
อีก15 แต้ม12 นาทีผ่าน12 รอบ เอาละพัดลมยังอยู่อีก6 ตัว กับตู้เย็น 5.5 คิวนะครับวันนี้ท่านสสสุประโชค มอบให้เป็นมูลค่า 15,000 เศษผู้ชมรวมเป็นเงินนะวันนี้จับไปแล้ว2อย่างไฟเปล่าเยี่ยมโอ้โหลูกยอดโล หมา อ๋อม ลุยเร็วไว้มาร์กไว้ ไต่กันไปในนกไหนเบอร์8ไม่น่าเข้าผู้ชมไหล15เอาไว้ดอมตั้งโค้ง20หลงเคยดีไว้หลงไว้ข้างห่วงดี ราชนาวีผู้ชมเคหมูหยอง15โค้ง20 แต้ม ไปแล้วครับ
ตอนนี้ 610 คะแนนนะคะ
เอาละครับ โอเค มะนาวตัด ลูกละ300 บาทท่านกำนันพิชัยจรดลแล้วก็ท่านสจทวี จิมถนอมผู้ชมปรบมือลูกละ300มะนาวตัดโอ้โหทีนี้โค้งหลัง20โอ้โหท่านกำนันอัดฉีดอย่างนี้
โค้งเต็มโค้งเต็ม
ไม่นักกีฬาเลือกไม่ถูกเลยครับโค้งหลังเต็มถ้ามะนาวตัดเข้าลูกยอดนะครับลูกละ 1,300 โอ้โหตอนนี้มูลค่าครับหุ้น หรือว่ารางวัลเอ้ยวัดบางช้างเหนือผู้ชมเริ่มจะพุ่งไปแตะอยู่ที่ 1,300 บาทถ้าเข้ายอดนะ
เต็ม
เอาละครับหมาบวง เอาละดักมา แม่อยากจะให้จับสัก 7-8 วันนะถ้ากำนันนะวัดบางช้างเหนือดูสิครับ หลงเอาไว้ลงไว้ นักกีฬาก็พยายามผู้ชม ข้างดวง มะนาวลูกละ300เข้ายอดลูกละ 1,000 รวมกันเป็น 1,300 บาทเฮ้ยอุ่นไว้ ขยับไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเชื่อผมผู้ชมหมายเลข8เอาละตั้ง ดูครับผู้ชมเอ้า ห่วงมันอยู่เฉยๆพวกเองเตะให้ตรงอย่างเดียว15โค้ง20ไปได้ไว้630ได้นะได้นะลุ้นกัน เอาละครับ ไฟเข่ามะนาวตัดเฮ้ย ไฟเข่ามะนาวตัดตอนนี้นะครับเพิ่มมาอีกหนึ่งช็อตถือว่าเป็นลูกจัดในอยู่กลุ่มที่เป็นท่ายากลูกละ300 บาทตบมือครับเอาละครับตอนนี้คณะกรรมการอัดฉีดให้นักกีฬาต้องเล่นผู้ชมผมบอกเลยนะไม่มีอม ไม่มีดึงครับผมบอกไว้ก่อนไม่มีมวยล้มต้มคนดูผู้ชมเชื่อผมไหมใครมึงไม่เอาตังค์เนี่ย15มะนาวไฟเข่าลูกละ300โอ้โหทีนี้นะเว้ย10คะแนนหมายเลข8 15 นาทีผ่านแต่หมายเลข8เอาละวะเอาละเว้ยได้แต้มตอนนี้ท่านสส500เอาไว้กับท่านวิชัยจรดลกับท่านสจทวีป2 คนอีก500เพิ่งเสีย1,000 เดียวผู้ชม 1,000 บาทอีก25ผู้เล่นหมายเลข3ได้แต้ม ยาวไปยาวไป ขยับเชื่อผมนะครับอัดฉีดไม่หยุดอยู่เท่านี้มาวัดบางช้างเหนือนี่มันศูนย์รวมอัดฉีดผู้ชมบอกไว้นะอย่างนี้หาดูยากแต่ก็สนุกลุกสบายข้าวปลาอาหารครบเครื่องเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้ต้องยกให้วัดบางช้างเหนือ อำเภอสามพันนครปฐมนี่ไม่มาไม่รู้ผู้ชมโชะ แปลกันไป730ขอสัก6-7 ลูก เอาละมาบวงชม16 นาทีครึ่ง730เอาละครับต่อจากนี้ไปดูนักกีฬาครับผู้ชม จะคิดจะอ่านอะไรเชิญโค้งหลังลูกยอด ยอดไป เอาละสั่นตั้ง หมาบวงมือ15 คะแนน สำนักงานตำรวจแห่งชาติรับใบส่งรายชื่อครับ วันนี้นำทีมโดยร้อยตำรวจเอก เอกวีรื่นพันลานักกีฬาทีมชาติมาบวงเต็ม เล่นท่าอือต่อไป เอาไว้ลงไว้15 แต้มเอาแต้มด้วยพีเคนะแล้วก็เอาตังค์ด้วย ลุยเลยครับ วันนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วผู้ชมราชนาวี นี่นะครับรอกันมา1 ปีแล้วก็สมใจอยากที่วัดบางช้างเหนือผู้ชมหมาเปล่า15 เอาละโค้งหลัง อย่าชอบไม่ลงเลย ยังมีโอกาสยังมีโอกาส ไฟครับมาโอ้วันนี้ตำรวจชุดใหญ่นะผู้ชม15กราบขอบพระคุณครับเอาละครับตอนนี้ประธานจัดการแข่งขันครับ ท่านนายกชินวัตรสะสมทรัพย์พร้อมคณะตอนนี้เดินทางมาถึงสนามแล้วเสียงปรบมือต้อนรับท่านหน่อยครับผู้ชม นี่ผู้ชมหนึ่งในใจคุณถือว่าเป็น number one ในจังหวัดนครปฐม ของทุกเส้นถนนทุกสายไฟทุกหลอดผู้ชมต้องคนนี้ครับผู้ชมท่านนายกชินวัตรสะสมทรัพย์ผ่านมาทางผู้นำชุมชน
ตอนนี้ 800 คะแนนแล้วนะคะ
แล้วก็อสมครับหลายๆท่านวันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันผู้ชมวันนี้นะกราบขอบพระคุณนะครับทีมงานของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านชินวัตรสะสมทรัพย์คุณวิดาสิริสะสมทรัพย์พร้อมด้วยคณะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงวันนี้
ไปบ่วงเต็ม
สละเวลามีค่าของท่านมาเชียร์มาชมครับเป็นกีฬาที่ท่านค่อนข้างจะชื่นชอบเป็นพิเศษผู้ชมหมาบ่วง15คะแนนครับหมาย3 18 นาทีผ่าน จับไปเอาไว้ตอนนี้นะครับตอนนี้